สวัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำ1คันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic FD ปี 2007 นะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะ คันนี้สวยๆ ดูทะเบียนเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถบ้านแท้ 100% นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอนรับประกันให้นะครับ คันนี้รถประหยัดมากลูกค้าติดแก๊ส LPG หัวฉีดอย่างดีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตกแล้วโลละบาท ขับไปไหนก็สบายนะครับ ทุกอย่างจบหมด ไมล์ 150,000ครับ สีสวยรอบคันผมให้ประมาณ 90% ครับเนี่ยดูดิ รอบคันไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ติดฟิล์มดำอะไรมาให้ครบหมดแล้วนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมาก ภายในสวยสะอาดนะครับ ดูดิ สวยสะอาดเรียบร้อยมากๆนะครับ คันนี้ รถมี Airbag ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับนี่ สวยสะอาดเรียบร้อยหมดนะครับ ไมล์ 150,000เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้ครบปกตินะครับ นี่ครับ ทุกอย่างสวยงามอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ ยางใหม่ปี 22 นะครับ ใช้ได้อีกยาว ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมนะครับ บอดี้เดิมไม่มีชนหนักตัดต่อเอกสารครบพร้อมโอน ภาษี 67 นะครับ ชุดแต่งรอบคัน ทะเบียนให้ไปด้วยเลยนะ 94444 นะครับ ให้ไปด้วยเลย คันนี้ผมขายอยู่แค่ 145,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะคันนี้ ส่งได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ส่งให้ได้นะครับ 145,000 บาท หารถใช้งานจบๆ ดีๆ ช่วงล่างดีทุกอย่างดี ลองมาดูคันนี้เลยจบแน่นอน 100% นะครับ การันตี ถ้าไม่อยากได้แก๊สผมถอดออกให้ได้นะครับ ราคานี้ถอดให้ฟรีด้วยครับ 145,000 บาท เอกสารครบพร้อมโอนครับ